สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐพร พันธุออนนะคะ นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น รหัส หกสี่ศูนย์ห้าห้าศูนย์สองศูนย์สี่เก้า ค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับเชื้อโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์แล้ว สี่ สายพันธุ์หลัก สี่ สายพันธุ์หลักนะคะ จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันค่ะ
ไวรัสทุกชนิดสามารถกลายพันธุ์ได้เองตามธรรมชาติ และเชื้อโควิด สิบเก้า เองก็ไม่มีข้อยกเว้น โดยนับตั้งแต่เชื้อถูกตรวจพบเมื่อช่วงปลายปี สองพันสิบเก้า ก็พบว่ามีการกลายพันธุ์เกิดขึ้นอยู่หลายครั้ง โดยเราจะเรียกเชื้อไวรัสที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมนี้ว่าเชื้อกลายพันธุ์ องค์การอนามัยโลกได้ระบุว่าการเปลี่ยนแปลงส่วนใหญ่ส่งผลเสียเพียงเล็กน้อยต่อคุณสมบัติของเชื้อไวรัส และมักจะค่อยๆหายไปเองตามกาลเวลา เชื้อโควิดที่กลายพันธุ์หลักๆมีอะไรบ้าง สายพันธุ์ที่ผู้เชี่ยวชาญมีความกังวลมากที่สุดในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีอยู่สี่สายพันธุ์นะคะ ก็คือสายพันธุ์อัลฟาค่ะ ตรวจพบครั้งแรกในสหราชอาณาจักรค่ะ หรือสายพันธุ์อังกฤษนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสายพันธุ์เบต้าค่ะ ตรวจพบครั้งแรกในแอฟริกาใต้นะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นสายพันธุ์แกมมา ตรวจพบครั้งแรกในบราซิล แล้วก็สายพันธุ์สุดท้ายนะคะ สายพันธุ์เดลต้า ที่ตรวจพบครั้งแรกในอินเดียค่ะ โดยเชื้อเดลต้านี้นะคะ จะเป็นเชื้อโควิดกลายพันธุ์ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากในระยะหลังๆนี้ เพราะว่าเป็นภัยคุกคามต่อสาธารณสุขมากกว่าสายพันธุ์อื่นๆ ประการแรกเลยนะคะ เดลต้ามีอัตราการแพร่เชื้อสูงกว่าสายพันธุ์อัลฟาราวๆ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าสายพันธุ์อัลฟาเนี่ยจะมีอัตราการแพร่เชื้อสูงกว่าโรคโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิมอยู่แล้วถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตาม โดยนอกจากนี้แล้วเนี่ยสายพันธุ์เดลต้ายังทำให้เกิดการระบาดระลอกที่สองในประเทศอินเดียนะคะ เมื่อเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม อีกทั้งยังกลายเป็นเชื้อสายพันธุ์หลักที่กำลังจะระบาดในสหราชอาณาจักร และยังพบอีกนะคะว่าเชื้อสายพันธุ์นี้เนี่ยได้แพร่เข้าไปในกว่า เก้าสิบ ประเทศทั่วโลกแล้ว ทั้งในสหรัฐ จีน แอฟริกา แถบสแกนดิเนเวีย และภูมิภาคในมหาสมุทรแปซิฟิกในประเทศไทยเนี่ยนะคะ อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ กระทรวงสาธารณสุข เตือนเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนว่า ภายใน สาม เดือนนี้มีโอกาสที่สายพันธุ์เดลต้าจะแซงหน้าสายพันธุ์อัลฟา และในข้อมูลจากสหราชอาณาจักรพบว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์เดลต้าที่ยังไม่ได้รับวัคซีนต้านโควิด มีแนวโน้มที่จะล้มป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาลมากกว่าผู้ติดเชื้อสายพันธุ์อัลฟาถึง สอง เท่า แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการของผู้ที่ติดเชื้อโควิดสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยจะเป็นยังไง โดยปกติแล้วเนี่ยอาการของคนที่ติดเชื้อโควิดทั่วไปเนี่ยเขาก็จะมีอาการไอ มีไข้ มีการสูญเสียการรับกลิ่นหรือรสนะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยนะคะ มันก็จะมีอาการเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นอาการปวดหัว เจ็บคอ หรือน้ำมูกไหลนั่นเองค่ะ มันก็ยังมีอาการอื่นๆที่พบได้อีกนะคะ อย่างเช่น การหายใจลำบาก อ่อนเพลีย รู้สึกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือตามตัว รู้สึกคลื่นไส้ อาเจียน หรือว่าท้องเสีย แบบนี้ก็เป็นได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมคะว่า วัคซีนที่เรามีอยู่เนี่ยจะสามารถต้านเชื้อกลายพันธุ์ได้ดีแค่ไหน การศึกษาของ พี เอช อี บ่งชี้ว่า วัคซีน หนึ่ง โดสของไฟเซอร์และแอสตราเซเนกานี้ มีประสิทธิภาพในการป้องกันเชื้อสายพันธุ์เดลต้าเพียง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสายพันธุ์อัลฟาแต่อย่างไรก็ตามนะคะ ระดับการปกป้องจะเพิ่มขึ้นหลังจากได้รับวัคซีนโดสที่สองแล้ว โดยอยู่ที่ระดับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับไฟเซอร์ และ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแอสตราเซเนกาค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยนะคะจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆที่ได้รับชมรับฟังนะคะ ไม่มากก็น้อยค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะคะอ๋อแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์ให้ก็ได้นะคะ จะเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ ขอบคุณค่ะ